แต่สำหรับงูกินไข่แล้ว มันสามารถกลืนไข่ที่ใหญ่กว่าหัวของมันถึง10 เท่า โดยไม่ทำให้ไข่หรือหัวของมันแตกเลย งูชนิดนี้จะปลดกรามล่างของมันให้แยกจากส่วนบนของใบหน้า ดังนั้นมันจึงอ้าปากได้กว้างมาก แต่ตอนแรกไข่จะกลิ้งไปมา มันจึงม้วนลำตัวเป็นวงกลม มันมีเหตุผลที่ดีที่ทำอย่างนั้น ในที่สุดมันก็เอาลำตัวล้อมไข่ไว้ได้ ไข่จึงไม่กลิ้งไปมาอีกต่อไป เอาละได้เวลาเล่นกลแล้ว เมื่อไข่ปลอดภัยอยู่ในท้องของมัน มันก็จัดการบีบเปลือกไข่ และกินของดีมีโปรตีนได้ โดยไม่ปล่อยให้หยดลงพื้นสักแมะ ไม่กี่นาทีให้หลัง มันก็ขย้อนเอาเปลือกไข่ที่ยังอยู่ในสภาพดีออกมา แต่ถ้าคุณคิดจะกลืนไข่ทั้งใบแบบนี้บ้าง คงไม่มีที่ให้ฟันของคุณอยู่เป็นแน่นอน เพราะเหตุนี้งูชนิดนี้จึงเป็นงูที่ป้องกันตัวเองไม่ได้เลย เห็นได้ชัดว่าธรรมชาติเล่นตลกร้ายกับมัน แต่อย่างไรก็ดี เธอได้วาดฟันปลอมๆไว้ที่ปากของมันด้วย และสอนให้มันเรียนรู้ที่จะทำท่าทางดุร้าย จนมันสามารถขู่ขวัญช้างตัวใหญ่ ๆ ได้ โดยการเคลื่อนตัวหมุนวนที่ดูสับสนทำให้มันดูตัวใหญ่กว่าขนาดที่แท้จริงถึง2 เท่า และการเคลื่อนตัวดังกล่าวทำให้เกล็ดของมันครูดกันจนเกิดเสียงที่น่ากลัว มันแสร้งทำเป็นฉกอย่างดุร้าย แต่ต้องฉกให้พลาดนะ ไม่งั้นแล้วศัตรูจะรู้ทันทีว่ามันไม่มีฟัน แต่ฝีมือการแสดงของมันร้ายกาจมากจนไม่มีใครคิดว่ามันเป็นจอมลวงโลกเลยสัตว์ทุกตัวเชื่อหมดใจว่าเจ้าหมอนี่อันตรายมาก ลิงบาบูนจะกินแมลงทุกชนิดที่มันเจอใต้ก้อนหิน แต่ถ้าบังเอิญเปิดเจอเข้ากับเจ้างูกินไข่แล้วก็มันจะตกใจจนหน้ามืดหงายเก๋งไปเลย อาจารย์ แต่เชื่อหรือไม่ว่ามันก็ยังไปเปิดหินก้อนเดิม และตกใจจนหงายเก๋งเหมือนเดิมอีกครั้ง